Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะ ในเรื่องของความรักในเดือนพฤศจิกายน ในเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยไพ่ใบแรกนะ The Hangman ทำไมรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันต้องมีการเสียสละเพื่อที่จะประคับประคองให้ความรักครั้งนี้มันยังคงอยู่เนาะ อืม แบบอารมณ์ประมาณว่าคนรักจะทำผิดกี่ครั้งคุณก็ยังให้อภัยนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ The Emperor Strength เก้าดาบ และก็ Eight of Wands อืม โอเค จากที่ดูๆในไพ่นะ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้ไม่คนใดก็คนหนึ่งนะ ที่เป็นคนที่มีความเสียสละให้กับความรักครั้งนี้นะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะให้อภัยคนรักตลอด เหมือนเจ็บแล้วไม่ค่อยจำนะ สำหรับความรักครั้งนี้นะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ อืม แล้วก็ไพ่ต่อมาไพ่ The Emperor นะ มันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภเองนะกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมษ หรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษมาก่อนนะ บุคคลที่อาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะ เขามีหรือเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าตัวชาวราศีพฤษภนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนต่างชาติต่างภาษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เขาเป็นคนที่บางครั้งอาจจะบังคับคุณไปบ้างเนาะแต่ก็เพราะว่าอยากให้คุณได้รับสิ่งดีๆ อยากให้คุณทำในสิ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ เขาเป็นแรงผลักดันที่ดี เขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณนะ แล้วเขาเป็นคนที่บางครั้งอาจจะจู้จี้ขี้บ่นไปบ้าง นั่นก็เพราะว่าเขาเป็นบุคลิกเป็นผู้ใหญ่นะ อยากให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ไพ่ใบต่อมา Strength นะ ไพ่ Strength แสดงให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภในอดีตเคยคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้นะคะ รู้สึกว่าในช่วงนี้นะกับความรักชาวราศีพฤษภจะใช้ความประนีประนอม ใช้ความอ่อนโยนนะคะ ใช้เหตุผลเป็นหลักในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีประมาณหนึ่งนะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่เก้าดาบนะคะไพ่เก้าดาบแสดงให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภเองนั้นเป็นคนที่คิดมากนะ บางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความผูกพันกันมาสักสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว คิดเอ่อ ทำไมในอดีตที่ผ่านมาเราเคยมีความสุขมีความรักที่ดีต่อกันนะคิดถึงเรื่องในอดีตว่างั้นเหอะนะทำให้คุณบางครั้งจิตตกเครียดอาจจะนอนไม่หลับ นะ คิดถึงในเรื่องในอดีตที่เขาเคยทำผิดพลาดกับเราแต่เราก็ยังให้อภัยเขาอยู่ประมาณนั้นนะ โอเคแล้วก็มาไพ่ Eight of Wands นะ เออที่จริงแล้วไพ่ไม้มันเกี่ยวกับความรักแต่ ในเซตนี้เรามาดูในส่วนของความรักนั่นหมายความว่าบางท่าน มีการ move on นะ move on ในที่นี้คือหมายความพยายามที่จะทำใจ จากความรักครั้งเก่าๆแล้วพยายามที่จะเริ่มต้น ความรักครั้งใหม่หรือพยายามทำให้ตัวเองดูดีนะกลับมารักตัวเองได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้ทำ จากที่เคยคบกับแฟนแล้วในช่วงหนึ่งที่ไม่เคยได้ทำสิ่งที่อยากทำนะตอนนี้คุณก็เริ่มทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วนะ โอเคเราจะเริ่มดูในส่วนของไพ่สรุป และก็ไพ่ขยายให้กับชาวราศีพฤษภเลยนะ ขอขยายไพ่ The Hangman นะคะ มีความเพ้อฝันอยู่มากพอสมควรนะ ฝันว่าอยากจะสร้างครอบครัวร่วมกันนะสำหรับบางท่าน ชาวราศีพฤษภฝันว่าอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองมีบ้านมีรถ มีอะไรร่วมกันนะคะเออคือความฝันของคุณเป็นการวาดฝันวาดวิมานไว้ก่อนนะเป็นการวางแผนไว้ก่อนว่าความรักของเรานั้น จะลงหลักปักฐานแล้วก็จะทำนู่นทำนี่ร่วมกันนะคะในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภก็จะวางแผนร่วมกันกับคนรักเป็นพิเศษนะ สำหรับคนที่มีความรัก โอเค เราจะขอขยายไพ่ The Emperor นะ ว้าวไพ่เก้าถ้วยนะไพ่ถ้วยคือไพ่แห่งความรู้สึก เอ่อรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภเองในช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความสุข มีทรัพย์สินเงินทองมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะ คุณเคยพูดกับคนรอบข้างของคุณว่าขอแค่มีเงิน ฉันก็มีความสุขแล้วขึ้นคานก็ไม่จำเป็น จะต้องเสียใจอะไรขอแค่มีเงินไม่มีคนรักก็ได้นะอันนี้คือคำพูดของชาวราศีพฤษภที่บอกกับผู้ผู้คน ทั่วไปนะแต่ในใจลึกๆแล้วสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วคุณเป็นคนที่ยังขาดในเรื่องความรักนะรู้สึกว่าในใจลึกๆของคุณแล้วคุณก็ต้องการใครสักคนเวลาที่คุณเหงา นะคะขอแค่เป็นที่ปรึกษาเป็นคนที่พูดคุยแล้วเข้าใจคุณที่สุด นะคุณก็ยังต้องการความรักอยู่นั่นเองนะในใจลึกๆของคุณถึงแม้ว่าคุณจะบอกผู้คนมากมายว่าไม่เป็นไรขอแค่มีเงินฉันก็มีความสุขนะ โอเคเราขอขยายไพ่ Strength Queen of Swords นะ รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภในช่วงนี้อยากจะเป็นผู้นำครอบครัวนะบางคนอาจจะมีการแต่งงานมีครอบครัวแล้วไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะชาวราศีพฤษภเองอยากจะ มีบทบาทในการเป็นผู้นำครอบครัว นะคะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องหน้าที่การงานของคุณในเอ่อ ของในครอบครัวคุณก็จัดการได้ดีนะคุณจึงอยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยซ้ำไปนะ บางท่านนะ คนที่แต่งงานแล้วนะเอ่อรู้สึกว่า ถ้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเขาเป็นผู้หญิงเขาก็อยากที่จะจัดการในเรื่องของความเรียบร้อยในบ้านบางคนอาจจะเป็นคนที่ถือเงินด้วยซ้ำไปนะสำหรับผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคะ ต่อมา เราขอขยายไพ่เก้าดาบ อืม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะชาวราศีพฤษภก็ยังมีความรู้สึกว่ามีความเครียดวิตกกังวลนะ อา อาจจะรวมไปถึงว่าคิดมากกับความสัมพันธ์แบบที่มันเคยแบบมีความผูกพันกับใครคนใดคนหนึ่ง นะ รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภจะเป็นคนที่รักฝังใจกับในเรื่องของรักครั้งแรกมาก นะรักครั้งแรกจะมีความสำคัญกับชาวราศีพฤษภเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงนี้คุณจะนึกถึงมันเป็นพิเศษเนาะอืมมันมีเรื่องหน้าแบบ มันนึกถึงทีไรมันมีความสุขนะ กับรักครั้งแรกของคุณนะคะทำให้คุณบางครั้งอาจจะนึกถึงด้วยบางครั้งทำให้คุณนอนไม่หลับเนาะเพราะมันเคยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของชาวราศีพฤษภ ต่อมาขอขยายไพ่ Eight of Wands จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีพฤษภอยู่นะในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะมีการไปขอพรในเรื่องความรัก ขอให้ความรักประสบความสำเร็จนะ อ่า เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คุณลองถามตัวเองว่าในช่วงนี้คุณไปขอพร ให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ หรือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะ ในช่วงนี้จะทำอะไรก็รู้สึกว่าจะราบรื่นนะ นะคะ โอเค เราขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภนะ King of Wands สามเหรียญ Knight of Pentacles หรือว่าอัศวินถือเหรียญนั่นเองนะ เอ่อ รู้สึกได้ว่าความรักของบางท่านนะคะ ก็ มันก็ไปเรื่อยๆนะ แต่มันไม่ค่อยหวือหวา หรือบางครั้งมันอาจจะมีความเป็นพัฒนาช้าด้วยซ้ำไป แต่สำหรับบางคู่ที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานนะ มันอาจจะไม่มีเรื่องอะไรให้ มีความน่าตื่นเต้นแล้วนะ มันก็จึง มีความรู้สึกว่าวางเฉย อาจจะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นให้ได้แบบ อืม มันไม่เหมือนตอนคบกันใหม่ๆนะคะ ก็ขอแนะนำให้ชาวราศีพฤษภและก็แฟนหาสถานที่หรือไปเที่ยว เปิดหูเปิดตาทำกิจกรรมร่วมกันจะได้มีสิ่งอะไรแบบ กระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากกว่าเดิมนะสำหรับบางคู่ที่คบหากันมานานแล้ว ต่อมาคือสามเหรียญ สามเหรียญแสดงให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภเองนั้นจะมีการ ปรึกษาหารือ มีการปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่ ของของฝ่ายตัวเองหรืออาจจะเป็นฝ่ายของคนรักนะคะ มีการพูดคุยว่าในเรื่องของสินสอดหรือในเรื่องของพิธีมงคลสมรสนะคะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันมีการปรึกษาหารือกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็อยากจะมีครอบครัวร่วมกันเพราะว่าคุณวาดฝันมีการวางแผนแล้วว่าจะมีบ้านมีรถมีอะไรร่วมกันในอนาคตนะคะกับคนรัก นะสำหรับบางคู่ที่ความรักนั้นมีความสุขสมดีนะคะ มันไปถึงขั้นแบบคุยกับผู้ใหญ่แล้วนะ นะคะก็แสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ King of Swords นะมันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภเองนั้น คุณเป็นคนที่พูดตรง นะ อ๋อในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภรู้สึกว่าปากกับใจจะตรงกันนะ คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นเลยนะบางครั้งอาจจะทำให้คนรักของคุณ เสียเซลล์ได้ง่ายๆนะบางสิ่งก็ไม่ควรพูดก็ไม่ควรนะ เราก็ควรเก็บไว้ดีกว่าเนาะมันอาจจะกระทบกระเทือนใจคนรักได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่พูดตรงมากนะ ตรงจนอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าเขาจะรับกับสิ่งที่คุณพูดได้หรือไม่เนาะ โอเค ก็ขอเตือนไว้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ